สวัสดีนะคะทุกๆคนมากันอีกแล้วนะคะ กับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ เลขที่น่าจะมานะคะ เป็นเลขวิเคราะห์นะคะ เลขที่น่าจะมาคืนนี้ เราก็มาลุ้นด้วยกันนะคะ 32189นะคะ เจาะให้อีก8ชุดนะคะ 26 27 28 29นะคะ วันนี้ขอฟันที่2นะคะ แล้วก็38นะคะ38 89กัน86ให้นะคะ เลขที่น่าจะมาแล้วก็81วันนี้ขอฟันที่2รอง7ค่ะนะ ฟันที่2รอง7นะคะ นะอย่างนี้ไปเป็น1ก็แล้วกันนะคะ นะเด่นๆเป็น4คู่นะคะ4คู่แรกนะคะ รวม VIP ด้วยนะคะ ดาวโจนส์รวม VIP ด้วยนะคะ นะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ932 3ตัวนะคะ แล้วก็982 983นะคะ นะ3ตัวจับให้3ชุดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ982 983นะคะ นี่เลยค่ะ นะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะขอให้บุญมาวาสนาเกิดค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย